พี่ทำงานโรงงานมานานเท่าไรแล้วคะ
ก็ เอาปัจจุบันนี้เนาะปัจจุบันเข้าใหม่มาประมาณ5 ปี5 ปี 6 เดือนแล้ว
เป็นผู้ประกันตนมาตราไหนอะคะ33หรือมาตราไหนคะ
มาตรา33ค่ะ
ส่งประกันสังคมมานานกี่ปีแล้วคะพี่
มันส่งเป็นช่วงๆอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ส่งมาตลอดพี่ส่งตั้งแต่ปี42
อือฮึ
แล้วพี่ก็หยุดส่งไปประมาณ5-6 ปีค่ะแล้วก็พี่ก็เข้าระบบ
กลับมาทำงานเข้าระบบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โควิดรอบนี้เราได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะมีการแบบลดวันทำงานเราลงลดโอทีหรือว่าถูกลดเงินเดือนบ้างไหมคะ
มีค่ะจริงๆแล้วพี่ไม่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ รอบเฉพาะรอบนี้หรอกพี่โดนตั้งแต่รอบที่แล้วละ
อืมค่ะ
รอบที่แล้ว บริษัทปิดกิจการไป2 เดือน
ค่ะ
ปิดกิจการไป2 เดือน พี่ก็ได้รับเงินจากประกันสังคมมา เหตุสุดวิสัยโควิดอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณ12,000กว่าบาท
อือฮึ
เสร็จแล้วพอเปิดกิจการมาพี่ก็โดนลดวันทำงาน จากอาทิตย์ละ6 วันก็เหลือ3 วัน
อืมลดไปเยอะเลยเนาะ
ค่ะแล้วต่อมาก็เพิ่มให้ก็เป็น4 วัน
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือทำงานอาทิตย์ละ4วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพี่มีการรับมือยังไงบ้างคะหลังจากที่แบบรายได้เราลดลงจากการทำงานปกติของเราอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็ต้องหางานเสริมทำอะค่ะโดยการรับผ้ามาเย็บที่บ้าน เพราะพี่มีจักรหนึ่งตัวเพื่อที่จะได้มี เงินเพียงพอในปัจจุบันนะคะในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ แล้วในส่วนของการส่ง เงินสมทบประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะพี่ยังคงส่งเท่าเดิมเต็มจำนวนหรือว่าลดลงตามรายได้ของเราที่เป็นรายรับอะคะ
ลดลงตามรายได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมคะเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาโควิด3,500ในรอบนี้ที่ประกาศว่าทางรัฐบาลเนี่ยประกาศว่า คนประกันสังคมมาตรา33เนี่ยจะไม่ได้รับอะค่ะ มองว่ายังไงบ้าง
คือ ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่า ทุกคนได้รับผลกระทบหมดอะค่ะไม่ว่าจะมาตราไหนทุกคนก็ได้รับผลกระทบทั้งหมด แล้วที่สำคัญโดนมาแต่รอบที่แล้วแล้วค่ะจนปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทางรัฐก็ไม่ได้ลงไปตรวจสอบจริงๆว่าเราอะทำงานอะ เดือนนึงได้กี่วันกี่วันแบบเนี้ยค่ะจริงๆแล้วเขาน่าจะลงไปสำรวจได้ค่ะ ว่าเราอะ ได้รับผลกระทบแบบไหน แบบนี้ค่ะ แล้วรอบเนี้ย ก็ต้องให้เขาเห็นใจค่ะเพราะว่ามันโดนไปทั้งหมดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาตราไหนหรือคนประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าก็โดนทั้งหมดอะค่ะอยากให้เขาเห็นใจด้วยค่ะ
โดยที่ทำงานของคุณพี่อะค่ะมีคุณพี่และก็เพื่อนร่วมงานอีกประมาณเท่าไรคะที่แบบต้องถูกลดวันทำงานลงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ20กว่าคนค่ะ
อืม
ค่ะเป็นบริษัทขนาดเล็กค่ะ แล้วก็คือแบบ รากหญ้าจริงๆค่ะคือ ได้เงินแค่ไม่กี่บาทค่ะ เดือนหนึ่งออกมาไม่กี่บาทต้องไป อยู่มาได้ทุกวันนี้โดยการ กู้หนี้ ธนาคารบ้างในระบบบ้าง นอกระบบบ้าง
หมุนเวียนใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องหมุนเวียนมาใช้จ่าย ตรงนี้ค่ะมันเป็นปัญหาส่วนหนึ่งเลยค่ะ
ขอโทษนะคะเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไรเงินเดือนแบบที่ไม่ใช่ช่วงโควิดเราได้ประมาณเท่าไร
ก่อนโควิดพี่ได้อยู่ประมาณ 14,000 บาทค่ะโดยประมาณ
ค่อนข้างที่จะสูง
ค่ะ
รวมโอทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอโควิดรอบแรกเนี่ยเหลือเท่าไรหรือว่าไม่เหลือเลย
โอ้โควิดรอบแรกพี่เหลืออยู่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทค่ะ
แล้วก็พัก
ใช่
บริษัทก็หยุดงานไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมารอบนี้ล่ะคะ
รอบนี้พี่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนเดิมค่ะคือบริษัทยังคือเหมือนกับว่า ออเดอร์ไม่เข้าอะค่ะ
ค่ะ
สินค้าไม่ค่อยเข้ามา แล้วก็ยังได้อยู่ทำงานอยู่ประมาณ4 วันเหมือนเดิมค่ะ4 วันต่ออาทิตย์
ถือว่าเงินเดือนเราหายไปแบบเกินครึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอยากจะเรียกร้องอะไรไปยังภาครัฐบ้างไหมคะเกี่ยวกับเงินเยียวยา3,500ตรงเนี้ยค่ะที่เขาบอกว่าคนประกันสังคมมาตรา33จะไม่ได้รับในส่วน
รัฐบอกว่ามาตรา33มี ทางประกันสังคมเยียวยาอยู่แล้วโดยเหตุสุดวิสัย แต่ เมื่อที่เราลงทะเบียนปุ๊บ รัฐก็ทางประกันสังคมก็จะบอกว่า หยุดงาน เพราะ กักตัวหรือติดโควิด2รัฐสั่งปิดแล้วที่รัฐไม่สั่งปิดล่ะคะโดนลดวันทำงานอยู่แบบนี้ค่ะอยากให้มองด้วยค่ะอยากให้ช่วยเหลือจริงๆค่ะ
ของในกรณีของคุณพี่ก็คือรัฐไม่ได้สั่งให้โรงงานหยุดกระบวนการการผลิต
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
แต่โรงงานเขาหยุดเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลดวันทำงานของเราลง
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้เราก็เลยมองว่าเราจะไม่ได้จากภาครัฐตรงไหนเลยแม้กระทั่งประกันสังคมเองเหรอคะ
ใช่ค่ะจะไม่ได้รับการเยียวยาทั้งภาครัฐและประกันสังคมค่ะเพราะว่ารัฐไม่ได้สั่งค่ะ
อืม
จริงๆตรงนี้อยากให้เยียวยาให้ทั่วถึงค่ะเดือดร้อนจริงๆค่ะ ค่ะ
หากได้รับเงินเยียวยา3,500 บาท2เดือนเนี่ยคิดว่าจะมาช่วยจุนเจือชีวิตเราได้มากน้อยแค่ไหนไหมคะแบบ จะเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างหากได้เงินตัวนี้มาค่ะ
โหเงินตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ 3,500 บาทนี่ มัน ไม่มาก แต่มันก็ไม่น้อยเลยค่ะสำหรับคนหาเช้ากินค่ำค่ะอย่างน้อยๆก็เราก็ต้องได้เอามาซื้อกับข้าวกับปลาในบ้านเราอะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
ขอโทษนะคะปัจจุบันคุณพี่มีหนี้สินอะไรบ้างหรือเปล่าคะผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
เอามีค่ะพี่ผ่อนรถมอไซค์อยู่เดือนละ 2,720 บาท ค่ะแล้วก็มี หนี้ธนาคารค่ะ ประมาณ 30,000 กว่าบาทค่ะ หนี้ธนาคารนี่เกิดขึ้นจากโควิดเลยนะคะ
หมายถึง
เฉพาะ ใช่
จากรอบที่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะจากรอบที่แล้ว แล้วก็พี่ก็มีหนี้นอกระบบอีกประมาณ 40,000 บาท
อืม ก็ตอนนี้หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายเราเนี่ยมันเกินรายได้เราอยู่แล้วต่อเดือนเลยใช่ไหมคะไม่ได้เรียกว่าต่อวันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว โควิดรอบ2ตรงเนี้ยค่ะคุณพี่อยากจะให้มีการแบบ ทางภาครัฐมีมาตรการช่วยพักชำระหนี้หรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะอยากให้พักชำระหนี้ค่ะแล้วก็อยากอย่างเช่นธนาคารปล่อยกู้อะค่ะ เข้าใจค่ะปล่อยกู้อย่างเงินเดือนน้อยๆอย่างเงี้ยก็คือเข้าไม่ถึงอยู่แล้วค่ะเพราะโดนลดวันทำงานเข้าไม่ถึงค่ะอยากให้ตรวจสอบจริงๆค่ะอยากให้ใช้แบบ
ใช่ไหมคะ
คนที่ได้เดือดร้อนจริงๆอ่ะอยากให้เข้าถึงมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ไปไปมาคนที่มีเงินเดือนเยอะก็ได้อยู่ดีคนที่ได้เงินเดือนน้อยก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออยู่ดีค่ะจากทางธนาคารนะคะ
อืม
เพราะเขามองว่าเราเงินเดือนแค่นี้จะไปกู้ได้ยังไงประมาณนี้ค่ะ
หมายถึงพอเงินเดือนเราลดลงก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์
ไม่เข้าใช่ค่ะ
การกู้ของธนาคารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่โอเคแต่ฐานเงินเดือนเราก่อนหน้าที่จะมีปัญหาเนี่ยของเราสามารถเข้าหลักเกณฑ์ได้
ใช่ค่ะแต่พอโดนลดวันทำงานเงินเดือนเราลดลง ก็ ไม่สามารถยื่นกู้ที่ไหนได้เลยค่ะ ก็ได้มาแค่ 10,000 บาท
10,000นี่จาก
จากธนาคารออมสินค่ะ
โควิดรอบที่แล้วใช่ไหมคะที่เขาแบบให้มีการลงทะเบียนหรือว่ามี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
SMS มาให้เราแบบ ไปยื่นกู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราไม่สามารถกู้ 50,000 บาทได้เพราะว่าเงินเดือนเราไม่ถึง ค่ะ
คิดว่า10,000 บาทที่เราได้มาครั้งที่แล้วเนี่ยมาช่วยหรือว่า ยังไงหรือเปล่าคะพี่
ถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ค่ะส่วนหนึ่งแต่คือว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยค่ะคือจริงๆแล้วถ้าเราได้เยอะกว่านั้นเราก็สามารถที่จะปลดหนี้นอกระบบได้ค่ะ
อืม
แล้วเรามาเข้าในระบบมันจะดีกว่าค่ะ
พอพูดถึงหนี้นอกระบบอยากให้ทางภาครัฐเขาช่วยดำเนินการยังไงบ้างไหมคะ
ก็อยากให้ดึงเข้าไปในระบบมากกว่าค่ะเพราะว่าเราจะได้แบบ ดอกเบี้ยมันจะได้ถูกกว่านี้ค่ะ ตอนนี้คือมันดอกมันเกินมากค่ะมันแพงเกินไปค่ะ
คือทุกวันเนี้ย ให้เป็นหนี้ก็ยอมแต่ขอให้มันแบบอยู่ได้ค่ะให้มันมีเงินสามารถมาหมุนเวียนได้อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นหนี้ก็ยอมค่ะ แต่ตอนนี้มันลำบากมากค่ะลำบากจริงๆ
แล้วที่ทางด้าน ทางยิ่งหมอบูลเนี่ยที่ได้มีการรณรงค์ นู่นนี่นั่นของเรามองว่ายังไงบ้างคะในกลุ่มของขอคืนไม่ขอทานตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าถ้า ในเมื่อคุณไม่สามารถที่จะเยียวยาเราได้ก็ คืนเงินชราภาพเรามาบ้างก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็ขอให้แล้วคือแบบเงินเราค่ะเราก็ควรที่จะมีสิทธิ์นำออกมาใช้ในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะช่วงที่เราลำบากอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขอเงินเราค่ะเราไม่ได้ขอเงินใครค่ะแล้วก็อยากให้เขาเห็นใจแล้วก็ลงมาตรวจสอบจริงๆค่ะคุณตรวจสอบได้อยู่แล้วค่ะว่า คนไหนได้รับ มีคนไหนได้รับผลกระทบหรือไม่ได้รับผลกระทบแบบนี้ค่ะ
มองว่าในช่วงนี้คือยอมเอาเงินชราภาพที่เป็นเงินในอนาคตเนี่ยเอามาใช้ในปัจจุบันก่อนเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันคงจะแบบ ถึงมันจะใช้หนี้ไม่หมดแต่มันก็จะบรรเทาทุกข์เราไปได้ระดับหนึ่งเลยค่ะมันจะดีขึ้นเลยค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะคุณพี่ค่ะในวันอังคารที่จะถึงเนี้ยค่ะถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่รัฐบาลจะตัดสินใจในเรื่องการเยียวยาอยากจะขอร้องอะไรไปยังท่านนายกบ้างไหมคะให้ช่วยเหลือคนมาตรา33
ก็อยากขอร้องให้ช่วยเถอะค่ะจริงๆแล้วได้รับผลกระทบมาตั้งแต่รอบที่แล้วถึงรอบนี้ค่ะมาตรา33เป็นมาตราที่ถูกตัดออกไป ถึง2ครั้งเลยค่ะ ถึงจะบอกว่าประกันสังคม มีเยียวยาเราอยู่แล้วแต่ ถ้ารัฐไม่สั่งปิดเราก็ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทางรัฐเห็นใจเราจริงๆค่ะ ถึงมันจะ 3,500 บาท2เดือนแต่เราสามารถซื้อข้าวสารซื้อโน่นซื้อนี่มาไว้ประทังชีวิตเราได้ค่ะ จริงๆค่ะอยากให้เห็นใจในจุดนี้มากๆเลยค่ะ
ถ้าไม่ถึง 3,500 บาทเนี่ย คุณพี่รับได้ไหมคะหมายถึงว่าอาจจะ ประเมินให้ไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ว ก็คืออยากให้มันเท่ากันไปเลยค่ะ อยากให้เท่ากันมากกว่าแต่ถ้าเขาพิจารณาแล้วเขาคิดว่า เอาตามสมควรก็ คือตอนเนี้ยเท่าไหร่ก็ได้หมดอะค่ะเพราะว่าอยากจะได้มาจุนเจือครอบครัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ยังมีลูกที่ยังต้องเรียนหนังสืออีกค่ะในอนาคต ค่ะ
มองภาพรวมการเยียวยาในครั้งเนี้ยค่ะในความคิดของคุณพี่เองเนี่ยอยากให้เป็นการเยียวยายังไงทั้งคนในระบบประกันสังคมแล้วก็คนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมอะค่ะ
จริงๆแล้วอยากให้เขามองทั่วถึงอะค่ะ ทั่วถึงค่ะคนอย่างคนที่เขา เราจะไม่พูดถึงคณะหมายถึงว่าเรามาตรา33 39 40หรือแม้แต่อาชีพอิสระหรือว่าคนอื่นที่ได้รับผลกระทบอย่างเงี้ยค่ะมันทั่วถึงอยู่แล้วล่ะค่ะ อยากให้ นายก เปิดใจจริงๆอะค่ะแล้วก็ไม่เลือกอะค่ะไม่เลือกว่า คนนั้นควรได้รับเท่าไหร่คนนี้ควรได้รับเท่าไหร่ค่ะอยากให้ทั่วถึงกันทุกคนจริงๆค่ะเพราะว่าเดือดร้อนกันทุกคนค่ะ